จากสิงห์เลยนะครับแล้วก็พี่ยิ้มนะครับคนหน้าคณะของบัวขาวนะครับนี่เลยครับดูครับรอยยิ้มของบัวขาวครับใครบอกว่าบัวขาวบันชาไม่ยิ้มหวานไม่ได้ครับทีนี้มาโตมากเลยครับผมส่งรอยยิ้มให้กับโคตะาเนลราครับเป็นการทักทายครับอีกใจเดียวแล้วครับผู้สำคัญของรายการเรากำลังจะนำขึ้นนี่คือการประกาศสัปดาห์ให้คนกทั่วโลกได้รู้ว่า นี่คือมวยไทยนี่คือเวทีราชดำเนินครับมวยไทยยุกใหม่กำลังจะกลับเข้าไปสู่ระดับโลกครับโอ้โหเสียงไม่รู้แต่ไม่รู้เสียใคร้วโอ้ สังเกตุทหน้าบัวขาครับแฟนๆทั้งสนามเชียร์โคตาโคตาโคตาบัวขาบอกเจอแน่ครับย้ำอีกครั้งครับกติกาไฟนี้ชกกันในรูปแบบของคลิกบ็อกซิ่งครับห้ามใช้ศอกห้ามล็อกตีและไม่มีการหักล้มครับดูครับแม่กอดกันไปก่อนที่นึงครับยิ้มให้ก่อนครับตอนนี้บอกยิ้มให้ได้คู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับย้ำครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินครับเรียกได้ง่ายๆว่าเป็นแฟนนีแมัช์ครับแต่ต้องดูเฉพาะบนเวทีจะแฟนนิ่หรือเปล่า คุณเต้ภูริพิรมพักดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท,บ,ษทบุญรอดเทรดดิง้งให้เกียรติถอดมองคลให้กับบัวขาวบัญชาเบ For the main event of the evening, this is RWS Raja World Series special event KAT Prison Legend of russia ladies and gentlemen. Are you Exhibition, kickboxing, introducing our referee on stage, Mr. Shunpon in yon Our random and gentlemen, introducing first, fighting out of the blue corner, 40 years of age. He stands 175 centimeters tall and holds oh, a record of 240 wins, 73 by way of knockout, 24 losses and one draw. He is a living, the living legend of Muay Thai, the former Thailand featherweight champion and the first former two-time K1 world, Max World champion. Fighting suit Rin Thailand. Ladies and gentlemen, let's hear it for Benjamin. The red corner, 20 years of age, he stands at 175 centimeters tall. He holds undefeated red card in mixed martial art with one win. He is the son of legendary football player Kazuyoshi Miura, aka the King Kazu. Ladies and gentlemen, fighting our warm Kobe Japan. Ladies and gentlemen, the King Jr., Miura! เพิ่มแล้วครับรายการมวยไทยครับที่จะประกาศสัปดาห์ไปทั่วโลกครับ AWS ราชดำเนิน World Series Special Event ครับ KIT Present พิเศษราชดำเนินโอ้โหเริ่มแล้วครับบัวขาววันชาเมฆฝ่ายแดงครับตำนานของมวยไทยยี่หิตไปไปครับมี่คการกลับมาของเขาครับคู่ต่อสู้นี้ครับโฮตะมิ่งร่างครับคิงจูเนียร์แหมรอเหลือเกินครับโอ้โหหล่อเลยครับหล่อมากครับแต่หลรอย่างเดียวนี่ ไม่ใช่ลออย่างเดียวครับมีฝีไม้ลายมือการชกไม่ธรรมดาด้วยครับถูกต้องครับเนี่ยเรต้องมาดูครับว่าวันนี้เจอของแข็งเลยครับเจอกับทางด้านบัวขำวปัญชาด้วยครับเดิตะมาตรงซ้ายไปทีแล้วยิ้มให้ครับยิ้มหวานดอกพัชชาครับน้องชายครับแน่ต้องมาดูครับนี่ครับทางด้านของโคต้าเองก็ไม่ปรพลาดครับมีฟุตเวิร์กนะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์และออกไปมีลมสั่นๆของอายุหานะครับอายุหากันะอายุหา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 นจ้าภาพฟุตบอายุหานะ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 อายุ เคยกราบคุณพ่อโลกเดือนเดียวครับคุณพ่อของเขาอย่างที่ทราบแล้วครับคิงคาซูครับแต่วันนี้ยังต้องบอกว่าแต่ฟุตบอลอยู่เลยครับคุณพ่อครับแต่ลูกครับตัวนี้นี่มาเดินใส่เลื่อนเลื่อนครับล้มไปเลย์ครับลุ้งเฮงการ์เดอร์ฮ่าไม่จุบแต่เขินครับขนาดขนาดเขิยยังน่ารักครับวงตวนมาดูกันต่อครับบนเวทีครับบัวขาวเองก็ไม่ประมาทครับค่อยๆเดินเปิดเกมครับมียกบวกขาตั้งไึ้สูงๆ แข่งหรือเปล่าครับโคตาครับแม่โดนกานคอปรตูบาดเป็นลูกนี้ครับเอาครับตีกับทีบกับเซนไดโคตาครับถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับเดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้ครับทั้งหมด3ามไฟด้วยกันครับไฟแรกนีโก้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์นครับคนดูแน่นเวทีครับจับต้องเข็มอย่างนี้ครั้งครับนี่คือ exhibition นะครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับแต่เรียกว่า r าราย์ราชดำเนินเวิซีีจัดมาให้แฟนๆนะครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับบัวขาวโอ้โหดูครับเป่าปากแล้วครับโคตะเป่าปากแล้วครับโคตะานี่เป็นนักบุยญี่ปุ่นคนที่11นะครับที่บัวขาวได้ชกด้วยครับก่อนหน้านี้10คนครับบัวขาวแพ้นักชกญี่ปุ่นเพียง2คนเท่านั้นครับแพ้มาสโตแล้วก็แพ้ตนากของซาโตครับนี่เป็นนักชกคนที่11ครับตนากของโคตะคิมูระครับที่เจอกับบัวขาวเป็นชาวญี่ปุ่นครับและก็เทียมกันคือนี่คือการกลับมาในรอบ18ปีครับเอาแรับแม่ดีมากเือนไปแล้วจะได้โคตะาครับ โอ้สู้ครับสู้ครับปีนลุ้นครับโอ้โหสาวๆลุ้นเลยน่ทุกครั้งที่โคต้ามีออกระบุธได้เนี่ยแฟนๆปื๊ดเลยทีเดียวครับแต่ว่าบัวขาวตอนนี้ต้องบอกว่าคุ้มเกมอยู่ครับคุมเกมเขาค่อยดูอาวุธครับไม่ต้องรีบครับไม่รีบรับแต่ว่ายังสร้างความสนุกความดูเดือดให้กับแฟนๆอยู่เหมือนกันครับดูครับแลกหมัดกันไปครับบัวขาวป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวมี1-2อย่างไรครับโคตะานี่อย่างที่ทราบกันดีนะครับเขาเทงโกชกในรูปแบบ เอ็มเอครั้งแรกนี่สามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับจนซีญี่ปุ่นนยกเขาเป็นไอ้หนูมหัศจรรย์แล้วครับสามารถน็อกผู้ชกได้เพียงครั้งแรกในการชกอาชีพของเขาครับดังน,นั้นนี่ก็มีดีพอม่แล้วครับเอาครับมาครับติดตามกันต่อครับยกแรกผ่านพ้นไปครับมาดูคู่ไม่มีเงินที่ไหนแล้วโอ้โหแม่มีแกลงหรือเปล่าครับโคตาโดนมัดขวาของพี่บัวขาวเมื่อสักครู่นี้ครับแหมยกแรกพี่บัวขาวบอกว่า ป้องกันตัวไว้ยกนี้ผมขอเปิดเกมบ้างดีกว่าครับแต่โคต้าเนี่ยยังย้มอยู่ได้ครับอีมีฮุกหนึ่งสองบัวขาวออกมาขวาเข้าไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเข่าลาเข้าไปครับโอ้โหเนี่ครับจัดเต็มให้เหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีการตัดสินครับแต่คู่นี้นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดครับความเป็นซุปเปอร์ตาร์ของทั้งคู่ครับขยับเดินเข้าหาครัสะบอลบัวขาวครับขยับเข้าไปซ้ายครับโอ้เกี่ยวเกี่ยวได้แล้วทีพื้น่อนต่อยเตะเขวาโอ้ บัวขาวเตะทีนึงนี่ไปที่ขั้วใจสาวๆครับแหมสุดยอดครับแต่ต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะต้องบอกว่าถ้าใครต้านอยู่นั่นก็ถือว่าเก่งเลยครับแหมก็ค่อยเดินค่อยทําครับาจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนกันค่ะบัวขาวฮะโคตัดเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทําได้หรือเปล่าครับนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเตะขวาไปครับมีคู้เล่นแล้วโอ้โหเตะสาย้นี่คือการ้ายของบัวขาวนะ แม่โคตามาไปช่วแต่ว่าบัวขาวโต้แนงนๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับมาดูแลยครับสมัยที่บัวขาวเป็นแชมป์ในวันครั้งแรกครับปีนั้นปี2000โคตายังไม่เกิดครับไปใช้ต่อยโคตาอีสองคราัองครับขาครับบัวขาวโอ้มีไข้เจ้าแล้จะหายจาความหมายถึงสาวๆนะครับ โอ้ดีแลี่ถ้าผมไปโกหัวทองมาหน้าผมจะเป็นแบบนี้นะต้องลองครับต้องลองครับแม่แต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมาฟุตร์ลเหมือนกันครับเพราะว่าแม่ต้องโดนโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวมาผ่อนเกมให้น้องครับแม่ดูครับไต้สาไปทีนงครับแม่หนจะผ่อนคผ่อนรับเตะขวาไปทีนงครับโคต้าหนึ่งสองอย่างไงจังหวะนี้ทำได้หรือเปล่าครับโอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาวโคตาเองนี่ต่กันเชียงครับชกเรียกว่าเกมรับแล้วครับทางหนีครับ แต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับอาครับเดินบ้างขยับเข้าไปถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับโคตราครับเอากรบปัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับสายตาชกไป40ปีอย่างพี่บัวขาวี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าเกิน500ไฟแล้วนะครับบัวขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับ โชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับหนึ่งสองสามสี่ยังโอ้โหชุดนี้ครับยังไงว้าห์ลูกเข้าไปแลวน้ามิ้วรัพยายามจะกโต้ะคืนครับสวยขืนไม่ยอมครับยอมขึ้นไปทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์อาวุธระดับโลกของตัวขาวนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเข้าครับอ้าวแล้วโอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับตัวขาวไเจาะยางไว้ก่อนครับขยับต่อยหมัดมาไม่โดนครับโอ้โหดึงหลบ แม่ใสยตาก็ดีจริงๆครับย้อนเหตุย้อนตอนครับสเปเชียลอีเวนต์ครับ KAT Present Legend of Ra ชุดำเนินครับแม่เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับคุณตำต่วนถูกแป๊บเดียวครับยกสุดท้ายแล้วแมแฟนๆบอกรอคอยมานานเส้นนานครับแต่เวลาทำไมมันดูเร็วๆครับเวลาได้ดูหนุ่มหน้าตาดีอย่างนี้ครับเอาละครับสองยกผ่านไปครับทุกคนบอกมันดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาตุรกีฟาลาห์ครับแบ็คคิกทางหน้าของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกกาดสูงๆ ไม่ประมาครับแล้วบอกต่อยท้องมานนองต่อยมาดีครับเบอร์ขาวยุยแล้วครับเดินเจอแต่วดูครับโคตะาพยายามมีมาสวขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับฝ่ายครับแลกกันเลยครับขยับครับเบอร์ขาวครับแม่พยายามที่จะบีฟุตเบิร์กโชครับโอ้โหทั้งนั้นโคตานี่ก็ถือว่าสู้ดีครับ รักดีใจส,สาวดูครับทำไมทํากันแบบนี้ต้องบอกว่านุ่มน,นี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะาครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับโดนหูแล้วโ,โ,โดนไปนนสามแข้งสี่แข้งแบบนี้อ้าวสวยขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตะวิวระแม่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลือนนี้ได้เป็นักฟุตบอลทีมชาติไปแล้ว โอ้โหจูโบนตูไม่ได้เลยโอ้โหอาจารย์ก็โหดหลายลมเกิเลยโอ้โหอะไรกันโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นาแบบนี้โอ้โหนี่ดูนักเข่าเข่าบนเวทีแต yeah. ่ไม oh. oh, oh. ่เจ็บถึงล่าม่าเวทีเลยครับโอ้โหจะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับโอ้โหเอา ดูนี่แหละครับนี่คือ RWS ราชดำเนินบ l ลซีรีส์ครับเวทีราชดำเนินทุกนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับอันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้คบโอ้ต่ถือว่าใส่กันใสครับเอาแล้วล่าโอ้เอ้าวอ้าว บวกเอาตายยังสองตาเลยสองตาโอยเอาเอาเลยบวกเลยบวกเลยโอ้ยโอ้โดนโดนไปมเกือบมาโอ้โหโอ้โหจงไงครับพวกเอาตายยังเยียบเลยโอ้ยหายใจไม่ทันครับดูครับ คนอะไรโดนน็อ,อกยังหล่อครับโอ้โ oh ห oh oh นี่ครับโชว์เลยครับแ yeah, <Yeah, S 1> ม่เขาบอกว่าไม่มีการตัดสินนี่เขาไม่ไมีการตัดสินเก็บน็อกเลยครับโอ้โห oh บนทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการมวยยกเลยนะครับดิซิสมวยไทยดิซิสราชชุดดำเนินครับ อันวยไทยเปลี่ยนไปแล้วครับอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ปาันที่เวทีราชนินทุกคนสูงครับสามตุ้มสิบห้านาทีเวิร์คคอยส์หมายเลขยี่สามถ่ายตอดสดครับ